งั้นฉันขอเริ่มต้นด้วยสิ่งที่อร่อยๆนี้ก็คือเครื่องดื่ม งั้นฉันทำเครื่องดื่มให้เคท แบบที่ไม่สามารถนั่งติดเก้าอี้ได้อีกต่อไปเลย หม้อต้มของฉันและก็หนังสือที่มีสูตรอาหารเก่าๆ ดีนะที่ฉันพกอยู่กับตัวตลอดเวลา งั้นก็มาเริ่มกันด้วยหนอน แล้วก็แมลงสาบ และแน่นอนต้องใส่สลามสีเขียวด้วย แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ โอ้ใส่อีกดีมากเลย แล้วก็ยังไม่หมด อย่าลืมใส่ปลาทั้งตัวด้วย และเพื่อไม่ให้ก้างรบกวนการดื่ม เราจะโยนก้างทิ้งไป จากนั้นก็คนให้เข้ากัน โอ้น่าขยะแขยงจังเลย จริงด้วยทำไมฉันไม่ลองผสมน้ำอัดลมสุดโปรดของเคทดูล่ะ ดูนะ สไปรท์แฟนต้าและก็โคลาคือสิ่งที่เราต้องการ และหลังจากแช่ในตู้เย็นพกพาของฉัน เครื่องดื่มก็เย็นมากเลย และก็ยิ่งอร่อยขึ้นด้วย ดีมากเลย แล้วก็ปฏิเสธที่จะลองด้วยตัวเองไม่ได้ด้วยนะ โอ้ โทษที นี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่บอกว่าเครื่องดื่มนี้มันอร่อยสุดๆ ที่เหลือก็แค่ใส่หลอดลงไป ใช่ เธอไม่รู้วิธีทำเครื่องดื่มสักนิด ค็อกเทลปกติต้องทำด้วยนม ควรผสมนมกับไอศครีม จากนั้นก็ใส่สีสันลงไป และเราจะได้ความฟรุ้งฟริ้งออกมา แค่ไม่กี่นาทีค็อกเทลก็เกือบพร้อมแล้ว เหลือก็แค่ตกแต่งด้วยวิปครีมและก็สายรุ้ง ฉันแน่ใจว่ามันดูเจ๋งมากเลย เหลือก็แค่ให้เธอเลือกละเคสว่าอันไหนอร่อยที่สุด มันต้องเป็นของฉันแน่นอน ใช่แล้วทุกคนทำเครื่องดื่มหลากหลายออกมา งั้นฉันจะเริ่มด้วยแก้วที่ดูธรรมดาที่สุดละกัน ฉันคิดว่าฉันน่าจะชอบแก้วของเบ็ตตี้ อร่อยจังเลย มันเหมือนกับว่าฉันกำลังดื่มน้ำอัดลมที่ฉันชอบทั้งหมดในครั้งเดียว แล้วก็เลอของความชื่นชม มาดูกันว่าเธอเตรียมอะไรให้เราเวนส์เดย์ อ๋อเกิดอะไรขึ้น ฉันเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่เห็นและรู้สึกอย่างนี้ อ๋อ เป็นเครื่องดื่มที่มีผลลัพธ์ที่แปลกมาก แล้วก็มีรสชาติน่าขยะแขยงสุดๆ โอ้เหลือก็แค่รอของเชฟแล้ว ค็อกเทลสีรุ้งของเขาดูเจ๋งมากเลย นี่มันยอดเยี่ยมมาก แม้แต่ไอเดียขนมสายรุ้งก็ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ผู้ชนะก็คือเชฟ โอ้ ขอบใจนะเคสฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะ เย้ ตอนนี้ฉันต้องการให้ทุกคนทำเบอร์เกอร์ ไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้แล้ว เธอต้องเริ่มต้นด้วยการทอดเนื้อ สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าทอดนานเกินไป ใช่แล้ว เวนส์เดย์ทำไมไม่ใช้ที่เผาด้วยล่ะ ฉันก็แค่อยากทำให้เนื้อให้สุกในแบบของฉันเองนะ ทำไมต้องเยอะด้วย เพราะฉันมีเครื่องปิ้งขนมปัง ฉันใส่ลงไปทีละครึ่ง โอ้ดีขึ้นเยอะเลย ง่ายมาก ที่เหลือก็แค่รอโอ้ใช่ เชฟเริ่มทำผักแล้ว แน่นอนเพราะฉันอยากให้เบอร์เกอร์ชุ่มฉ่ำผักก็ต้องสดทุกชิ้น ได้เวลาแพ็คเบอร์เกอร์สุดหรูของฉันแล้ว ในการทำเช่นนั้นต้องเทซอสลงไปบนขนมปัง หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อทอดและก็ผักมา และปิดด้านบนด้วยขนมปังอีกอัน แค่นั้นยังไม่หมดนะ ใส่ซอสชีสลงไปด้วยจะดีมาก เบอร์เกอร์จะอร่อยขึ้นหลายเท่าเลยล่ะ โอ้เจ๋งจังเลย มันตื่นเต้นตรงไหนกัน ว่ามากก็แค่เบอร์เกอร์ธรรมดาธรรมดา สิ่งที่ฉันทำสมควรได้รับความชื่นชมต่างหากละ แต่เบอร์เกอร์ของฉันมันดูเหมือนแมงมุมสีดำตัวใหญ่ เธอเคยเห็นภาพลวงตาที่น่าทึ่งแบบนี้ไหม เป็นไงล่ะ สวยมากเลย แล้วทำไมฉันถึงได้กินไม่เนี่ยอ๋อนี่มันเนื้อของฉัน เครื่องปิ้งขนมปังไม่นะ เอาเนื้อของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่ แล้วฉันทำยังไงกับเบอร์เกอร์นี้ โอ้ให้ตาย ฉันคิดว่าผักกับชีสอาจจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นกันได้นะ หั่นมะเขือเทศด้วยมีดมันน่าเบื่อเกินไป เรามาทุบมันดีกว่า แบบนี้เลยที่ฉันต้องการ แล้วก็ชีสด้วย แล้วก็ขนมปังอีกอัน ดูสิ อ๋อแต่มันดูไม่เหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลย งั้นก็มาทำให้มันเป็นรูปวงกลมกันดีกว่า ด้วยฟันของฉัน แทนแทน กินให้อร่อยนะ โอ้ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี โอ้ โอ้เบตตี้ นี่มันอะไรเนี่ย ฉันไม่ได้คาดหวังเลยนะ โอ้ไม่ล่ะไม่กินดีกว่า ฉันจะเอาแมงมุมไว้อันสุดท้ายแล้วกัน เชฟ ฉันจะลองเบอร์เกอร์ของนายก่อน ไม่แล้วเลย แต่มันก็ธรรมดามาก ฉันคาดหวังมากกว่านี้นะ โอ้งั้นก็มาลองแมงมุมกันดีกว่า เอาไม่นะมันขยับได้ โอ้หยุดนะ หยุดนะแกหนีจากฉันไม่ได้หรอก นี่ฉันจะกินแก เวนส์เดย์ฉันแปลกใจมากเลยที่เธอมีเบอร์เกอร์อร่อยๆแบบนี้ด้วย แล้วมันก็สวยมากเลย เธอชนะครั้งนี้ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ครั้งนี้ฉันอยากให้ทุกคนทำ พาย ฉันหวังว่าทุกคนจะทำได้นะ มาลองกัน ติงฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอนะ คลุกแป้งให้หน่อยสิ จากนั้นก็เอามารีดด้วยนะ โอเค ได้ไม้นวดแป้ง ตอนนี้ก็ได้เวลาตัดแป้งให้เป็นรูปร่างที่ต้องการ ติงฉันต้องการความช่วยเหลือของเธออีกแล้วล่ะ มันดูดีมาก ได้เวลาเติมน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่แสนอร่อย แล้วก็มันดูเหมือนเลือดเลย โอ้ฉันไม่อยากกินเลย ฉันไม่กินแน่นอน ทำไมจะไม่ล่ะ มันคือมื้อที่กินได้นะ ในความคิดของฉันมันดูน่าอร่อยสุดๆเลย ได้เวลาเอาพายไปเข้าตู้อบแล้ว แล้วก็มาดูกันว่าเคจะว่ายังไง บางทีฉันอาจทำพายตามสูตรดั้งเดิม เริ่มต้นด้วยกันเหมือนกับสูตรของมิลค์เชค เธอต้องผสมสีกับไอศครีม แล้วก็ปั่นให้เข้ากัน จากนั้นก็ออกมาดีมากเลย และฉันต้องการให้มันละลายนิดหน่อย แล้วก็มาใส่ในพายกันเลย พักไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ใส่ไว้ในพาย แต่ละชั้นก็มีแต่คนละสี และสุดท้ายเราต้องเพิ่มวิปครีมอีกนิดหน่อย และแน่นอนโรยด้วยสายรุ้งด้วยนะ เพื่อเพิ่มความสดใสอ่ะ พายไอศครีมหลากสีของฉันก็พร้อมแล้ว พายรูปมือของฉันก็เกือบพร้อมแล้วล่ะ ที่เหลือก็แค่ทำเล็บจากถั่ว หนังสือเล่มนี้อธิบายสูตรทำพายอย่างละเอียดเลย งั้นฉันก็มีโอกาสที่ชนะสูงล่ะ ก่อนอื่นต้องเตรียมแป้ง น้ำตาล ไข่ ใส่ลงไปเยอะๆ แล้วก็เกลือนิดหน่อย แล้วก็คนให้เข้ากัน แต่ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงนี่อ๋อทำไมต้องยุ่งยากด้วยล่ะ ทำด้วยมือเลย เป็นไง เสร็จแล้ว มาดูกันว่าเราต้องเพิ่มอะไรต่อไป หนังสือบอกว่าได้เวลาของแยมแล้ว โอ้เป็นสตรอเบอรี่ที่ดีจังเลย นี่แหละที่เราต้องการ โอ้ ติงหยุดนะ ออกไปได้แล้ว ต้องการอะไรจากหนังสือของฉันล่ะ โอ้ตอนนี้ฉันเอาเข้าตู้อบละ โอ้ฉันรอไม่ไหวแล้วฉันได้รอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง นี่แหละคือโอกาสที่ฉันจะชนะ แล้วทำไมฉันต้อง ฉันว่าฉันได้กลิ่นไม่ไหม้ล่ะ มันน่าจะมาจากทางอื่นละมั้ง อ๋อ ดีจังที่ได้มาไม่งั้นฉันคงพลาดความสนุกแบบนี้ และนี่คือพายของฉันฉันพยายามสุดๆเลย เบตตี้ฉันเชื่อว่าเธอพยายามแล้วแต่ฉันไม่อยากกินกองถ่านนี้อ่ะ แต่ฉันจะกินพายที่สวยงามอันนี้จากเชฟ และก็อย่างมีความสุข ว้าวพอหั่นแล้วมันก็ออกมาสวยงามมากเลย กลิ่นก็ดีมาก ว้าว เย็นจังเลยแต่ฉันรักไอศครีมอ่ะ เพราะงั้นฉันจึงชอบพายอันนี้มากเลย เวนส์เดย์เธอทำอะไรแปลกๆอีกแล้ว หวังว่าอย่างน้อยก็กินได้นะ เจ๋งจังเลย มันดูเหมือนพายของแมคโดนัลล์เลย เวนส์เดย์รอบนี้เธอชนะล่ะ เพราะฉันเจ๋งอยู่แล้ว และมันก็จริงด้วย เอาล่ะ ฉันอยากกินเค้กกับลูกกวาดสกิทเทิลที่ฉันชอบที่สุด ง่ายมากสิ่งที่สำคัญคือต้องใส่ขนมไม่ยั้ง เธอต้องตกแต่งมันให้เท่าเค้กที่จะทำได้ และมันจะกลายเป็นสิ่งที่หลานย่าต้องการ และเพื่อไม่ให้ขนมหล่น ย่าจะทำอย่างอื่นด้วย แต่ก่อนนั้นย่าต้องการแป้งโด ใส่นมใส่ไข่แล้วก็ใส่แป้งด้วย แล้วก็ผสมให้เข้ากันด้วยมือ โอ้เกือบจะเสร็จแล้ว เหลือก็แค่นวดอีกนิดนึง แล้วก็ตัดให้เป็นเส้นยาวๆ แบบนี้เลย ดูสิมันเจ๋งมาก จากนั้นจะมาแปะบนลูกกวาด แล้วก็ตอนนี้เค้กจะเข้าบนเตาอบแล้วล่ะ ดูสิย่าทำได้ดีมากเลยใช่ไหม ตอนนี้ก็ถึงเวลาพักแล้ว ใครเขาหลับกันขณะทำอาหารเนี่ยนี่มันไร้ความรับผิดชอบชัดๆเลย เธอชอบเค้กของฉันไหมล่ะดูสิมันสดใสและก็สวยงามขนาดไหนแต่ยังไม่หมดนะฉันต้องการทำให้เค้กมีสีสันสดใสทั่วเลย และเพื่อที่จะทำมันฉันต้องใช้เครื่องเป่าผมด้วยมันจะละลายลูกกวาดสีสกิตเตอร์ลงมา สมบูรณ์แบบ เหลือก็แค่เติมลูกกวาดลงไปอีกนิดหน่อย น่ากินมาก ใช่ เติมลงไปอีกนิดนึง โอ้ ย่าคิดว่าเค้กของย่าพร้อมแล้วล่ะ ได้เวลาออกจากเตาอบแล้ว ย่ามั่นใจว่าเบ็ตตี้ต้องชอบแน่ๆ มันออกมาสวยงามมาก เธอชอบรูปปั้นของฉันไหม ฉันคิดว่ามันเป็นผลงานศิลปะดีเยี่ยมเลยล่ะ เออใช่ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันต้องทำเหมือนกันนี่ และฉันรออะไรอยู่ ฉันต้องตกแต่งเค้กด้วยเร็วๆนี้แล้วล่ะ ฉันต้องการเครื่องยิงลูกกวาดสกิโต้ แต่มันใช้ยังไงนะ ให้ตายเถอะ ฉันต้องการลูกกวาดบนเค้กนะ ไม่ใช่ที่ห้องแบบนี้เออ โอ้แทนแทนพร้อมแล้วล่ะ เบ็ตตี้ถึงเวลาเลือกแล้วค่ะเจนผู้ชนะ กินให้อร่อยนะ โอเค้กสนุกก้อนเลย ยกเว้นของเอมม่า แต่บางทีมันจะอร่อยก็ได้นะ ก็ไม่นะมันเค้กธรรมดา มาดูกันว่าเค้กตรงกลางเป็นยังไง ก็มันน่าสนใจมากเลย โอ้นี่มันคนละเรื่องเลย อร่อยมากกับคุณย่า แต่ยังคงต้องลองเค้กของเชฟแซกก่อน แน่นอนมันดูเจ๋งมากเลย แล้วรสชาติก็ดีเยี่ยม ฉันหวังว่าอยากกินลูกอมทุกลูกให้หมดเลย มันอร่อยเกินบรรยายอะ แซกเธอชนะแล้ว โอ้เย่ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะ ครั้งนี้ฉันอยากกินเค้กแตงโม ครั้งนี้เป็น challenge ที่น่าสนใจมากเลย ฉันคิดว่าฉันมีวิธีทำเค้กแตงโมได้แล้วล่ะทั้งโลกเลย แน่นอนฉันรู้ว่าก่อนอื่นต้องปอกเปลือกทั้งหมดให้ออกก่อน สำหรับเค้กของฉันต้องการเนื้อเท่านั้น แบบนี้เลย เรียบร้อย ตอนนี้ก็ง่ายมาก ดูสิเห็นไหม ตอนนี้เธอต้องตัดแตงโมให้เป็นเค้ก โอ้ย่าไม่ต้องเยอะขนาดนั้นหรอก ทุกอย่างง่ายมากด้วยแตงโม แค่ผ่าครึ่งแล้วก็คน แล้วก็ใส่เจลาตินเล็กน้อย แล้วก็คนให้เข้ากัน แต่ก่อนอื่นเราต้องทำให้มันเละๆก่อน และตอนนี้ ก็ถึงเวลาของเจลาตินแล้วล่ะ สิ่งที่สำคัญคือต้องทำอย่างระมัดระวังนะ คุณย่ามันเจ๋งมากเลย โอ้ส่วนฉันจะใช้ทุบแตงโมด้วยที่ขุดเพชร ระวังด้วย เปลือกมันกระเด็นไปหมดแล้วหยุดนะ โทษทีค่ะฉันเล่นมากเกินไปอะแต่ไม่ต้องห่วงแตงโมใกล้เสร็จแล้ว ดูสิเหลือแค่แตงโมน่ากิน แต่การเสิร์ฟแตงโมธรรมดาให้เบ็ตตี้คงไม่ได้มันต้องเจ๋งกว่านี้ ฉันตกแต่งแตงโมด้วยของอร่อยสารพัด และก็มันจะเหมือนเค้กมากขึ้น แบบนี้เลยดูสิมัชเมลโล่ก็เจ๋งมากเยลลี่ก็เจ๋ง ใช่ ชวนอ้วกสุดๆเลย แต่ทุกคนรู้ดีว่าเค้กที่แท้จริงต้องทำยังไง ต้องเป็นหลายชั้นหลายชั้นแบบนี้สิ่งที่สำคัญคือต้องใส่ใจกับเรื่องนี้ทากาวชิ้นแตงโมและด้วยครีมพิเศษ แล้วก็เกลี่ยครีมให้เข้ากัน และยิ่งดีถ้าเพิ่มสีสันลงไปด้วย เค้กของฉันเป็นสีเขียวจากด้านล่างและสีแดงจากด้านบน เป็นการผสมสีที่ยอดเยี่ยมมาก ไม่เลวเลยนะ ส่วนย่าเตรียมเยลลี่แตงโมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะและคงไม่มีใครเดาวิธีการทำแตงโมนี้แน่แน่นอน ไม่แน่นอนเพราะเค้กของฉันดีกว่าเยอะเลย ไม่เพียงแค่นั้นฉันจะวาดให้มันเหมือนแตงโมจริงๆ แล้วก็ฉันจะทำหน้าตาให้มันด้วยดูสิมันน่ารักขนาดไหน เบตตี้ถึงเวลาลองแล้วล่ะ เย้เอมม่าเธอทำอะไรมาเนี่ยแค่จิ้มขนมลงแตงโมเหรอเนี่ยแน่นอนว่าก้อนนี้ต้องใช้ความพยายามแต่คนอื่นพยายามมากกว่านะ และรสชาติของมันก็เฉยๆฉันเคยเห็นเค้กที่ดีกว่านี้ มาดูกันว่าเชฟแซกเตรียมอะไรให้ฉันบ้าง เค้กดูสวยงามมาก แต่มันจะอร่อยขนาดไหนนะ เค้กนี้วิเศษจริงๆ เหลือแค่ลองเค้กของย่าสุดที่รักแล้วล่ะ ดูจากเนื้อสัมผัสแล้วมันคือเจลลี่แน่นอน สนุกจังเลย โอ้ใช่คุณย่าเธอทำได้มาอร่อยมากเลยล่ะ โอ้เย่ย่าหวังไว้อยู่แล้วล่ะ ครั้งนี้ทุกคนต้องทำเค้กตุ๊กตาหน้าเหมือนฉัน ฉันคิดว่ามันเป็น challenge ที่สนุกแน่นอน มันยากแน่ๆจริงๆมันง่ายมากเลยตั้งหาก นี่คือฉันเอง ย่ามีความคิดดีๆแล้วจะทำเค้กให้มันเหมือนเมตตี้ ด้วยความช่วยเหลือของผลไม้เหล่านี้ มันจะง่ายมาก แล้วก็ใช้กีวี จากนั้น ก็ผลไม้อย่างอื่น ตกแต่งให้เป็นหลานสาวที่น่ารักของฉัน ดูซิว่ามันน่ารักขนาดไหนน่ารักมาก สิ่งที่เหลือก็แค่ต้องทำผม จากนั้นก็เสิร์ฟได้ เป็นความคิดที่เจ๋งมากแต่มันไม่เหมือนเบ็ตตี้เลย ฉันก็ชอบผลไม้นะและผลเบอร์รี่มากด้วยแต่ไม่อยากเสียเวลาพูดถึงเวลาทำเค้กกันแล้ว ฉันต้องวัดมันด้วยมือ โอ้แน่นอนใบหน้าไม่มีดวงตาได้ไง เห็นแล้วแสบตาแน่นอน แล้วเราก็ ทำตากันด้วยเยลลี่ลูกตา และอันนี้ฉันจะเอามาทำเป็นปาก เป็นไงมันเหมือนมากเลย สิ่งที่เหลือก็คือใส่ผม แล้วมันออกมาสวยมาก มันเหมือนหุ่นไล่กาเลยนะ แต่ก่อนที่ฉันจะเริ่มทำฉันต้องเปลี่ยนรูปร่างของเค้กให้มันกลมๆก่อน ฉันจัดการเรื่องนี้ได้ง่ายมาก ตอนนี้ฉันก็ได้แล้ว และตอนนี้ฉันจะใส่ตุ๊กตาลงไปในเค้ก เค้กจะดูเหมือนชุดกระโปรงเก๋ๆเลย ยังไม่หมดนะ แน่นอน ต้องใส่วิปครีมด้วย แต่นั่นมันกินไม่ได้สักหน่อยตุ๊กตานะ โอ้หยุดนะคุณย่า ทำของคุณย่าไป หลังจากนั้นฉันต้องใส่น้ำหวานแสนอร่อยลงไปให้เค้กก้อนนี้พิเศษสุดๆ โอ้เวลานี้แหละฉันชอบมากเลย ฉันชอบที่สุดตอนที่เค้กของฉันออกมาสวยงามแบบนี้ ใส่สปริงเกิลนิดหน่อย โอ้เย่เพียง สวยมากแล้วก็มาลองกัน ฉันมั่นใจว่าใครๆก็ต้องชอบชุดเดรสนี้ โอ้สวยมากเบ็ตตี้เลือกเลย ว้าวฉันชอบเค้กทุกก้อนเลย แต่ฉันจะเริ่มจากของคุณย่า เค้กของเธอดูน่าอร่อยสุดๆมาดูกันว่าดีจริงไหม อร่อยใช่ แต่มีบางอย่างขาดหายไป เอมม่าเธอทำอะไรออกมาอีกแล้วเนี่ยทำไมเค้กของเธอหน้าตาน่ากลัวแบบนี้ ไม่นี่มันไม่เหมือนฉันแน่นอน ฉันหวังว่าอย่างนั้นมันจะอร่อยนะ ทั่วไปฉันเคยกินอร่อยกว่านี้ ยังเหลือของเชฟ โอ้ว้าว เค้กนี้มันเจ๋งมากเลย เพราะฉันเหมือนตุ๊กตาจริงๆ แต่ยังต้องมาดูนะว่าอร่อยเหมือนกันไหม นี่มันอร่อยเกินบรรยายเลยแซกกินดีด้วยเธอชนะ เจ๋งมาก เย้มันแหง่อยู่แล้ว